ไม่รู้อะไรวันนี้ แต่คนแรกก็คือ แบ็ค
ยัง <laughs> ไม่รู้อะไรเลย คืออะไร
คนที่ได้คู่กับแบ็คนั่นก็คือ
เฮ้ยคู่อ่ะคู่
เอาผม
พี
อ่ะ
สวย
่ไอนะครับผม
กูอีกแล้ว แม่งเอ้ย
อยู่ด้วยกันพี่จับมังกรพี่
กูอีกแล้ว
ส่วนคนที่ได้คู่กันอัตโนมัติก็คือพี่ยากับพี่ตังเอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับคู่แรกพี่ไอกับแบ็คครับถ้าพร้อมแล้วผมอยากให้เลือกจุดที่คุณจะยืนตรงหน้ากล่อง ตรงพื้นที่สีแดง
ก็หน้าสีแดงเลยนะ
เหยียบตรงสีแดงเลย นั่นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวแล้วครับ
และต่อไปนี้จะเป็นการ พี วี พี กัน
โอ้แต่ว่าใช้ดวงนะครับผมว่าอันนี้ดีนะ
What the shit
ผมว่างั้นแหละครับไอในกล่องนี้แหละน่าจะมีอะไรสักอย่าง
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วใครอยู่รอดจะเป็นผู้ชนะ เริ่มได้ครับเปิดกล่องเลยครับและใช้ของ
ครับ
ที่
What the
ยังไง
อยู่ในนั้นครับ
What อ่ะโอ้
โอ้ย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 
ดีๆนะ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 แบ็คแบ็คไปไหน
อ้าวกูชนะแล้ว
เย้
อ้าว
อันไหนใช้ดวงอันนั้นไม่ไม่ชอบ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
ใช้ปุ๊บตายปุ๊บเมื่อกี้ผมวิ่งออกแล้วกล่องต้องสวย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
แบ็คแบ็คมันเป็นปุ๋ยอยู่ตรงขอบเนี้ยขอบเนี้ย
ขอไปอีกทีขอไปอีกที take take สอง take สอง เอาง่ายๆคือกล่องอ่ะคือ safe zone ของคุณนะตอนแรกๆเลยให้อยู่กล่องเข้าไว้แล้วกันเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ครับ
โอเคโอเค
จะดวลกันมันสรรหาพิสดารดวลเนาะ
โอ้จริง
เออ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว take สอง เริ่มได้ครับ
จังหวะนี้หยิบขึ้นมาเขาไม่กล้าขยับครับเพราะว่ากลัวตาย
เอาดีๆนะรอบนี้คือตายแล้วอีกฝ่ายชนะเลยนะ
<laughs>
แบ็คขุดดินครับตอนนี้สองบล็อกสามบล็อกเก็บบล็อกดิน
อืม แล้วแล้วผม
ก๊อปเลยครับก๊อปเลย
ผมต้องทำอะไรต่อ <laughs>
ส่วนคุณ คุณไอ้เฮ้ยคุณคุณคุณบุกบล็อกแดงเลย
แบ็คต้องทำอะไรต่อ <laughs> ไม่รู้
แบ็คถ้าออกขวาถ้าถ้าออกขวาหน่อยมีต้นไม้รับเองอยู่
ไม่รู้ เออวะพี่อันนี้ก็เรื่องจริงจริงของเองว่ะ
ลองปรับมุมมองให้ตัวเองนึกภาพให้ออกว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ยังไง
เอ๊ดูเอฟห้าก่อนเว้ยโอ้โหต้นไม้ข้างบนว่ะ
แล้วก็เดาทางให้ได้ จะมีต้นไม้จะมีอะไรก็แล้วแต่ที่จะเอามาต่อก่อนเอามาปรับใช้ ก็ไปหาเอา
เฮ้ย
อย่าอย่า
พี่ไอ้ดักน้ำแล้วตอนนี้
เฮ้ยพี่ไอ้เฮ้ยพี่เกินไปเปล่า
เฮ้ย เอาล่ะทั้งสองคนตอนนี้เริ่มมุดดินแล้วมุดดินแล้วนะ
จับ
ผมแน่ใจ
จับภาพมุมลึกก่อน
ดีนะครับ
เขาทำอะไรกันอยู่นะผมอยู่ด้านบนนะ
เราเราต้องเอาของพี่
โอ้ย
บนด้วยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ย
เอาว่ะ
เว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยแล้วแบ็ค
เอาดิเอาดิ
เอาเว้ยเอาเว้ย
แบ็ค
เอาดิเอาดิ
เอาเว้ยเอาเว้ย
แล้วแบ็ค
เอาดิเอาดิ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่ต้องหา
เอาดิ
ไอ้
ของ
เอาดิ
ไอ้ไอ้
ไม่ต้องหาอะไรแล้วตีกันนี่แหละ
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
เอาเว้ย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 
เอาเอา เอาดิ
เฮ้ยใครจะตาย
เอาเว้ย
ไอ้
ใครอยู่ใครจะไป
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้
ยังไงใครดับมาดูกัน
อืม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 
เอาแบ็ค
<laughs> ไอ้แม็ก
เอาแบ็ค
ไอ้เองไปเอง
ตายก่อนอีกแล้ว
เปิดก่อนได้ปูดอ่
อะไรครับเนี่ย
เปิดก่อนได้ปูดดิเปิดก่อนได้ปูด
า
เรียบร้อย และรอบนี้พี่ไอชนะครับขอให้ผู้ชนะขึ้นมาด้วยครับ
ขึ้นอะไรเดี๋ยวก่อน
และคู่นี้ครับถ้าพร้อมแล้ว เลือกจุดที่คุณจะไปยืน
เอาเลยพี่ผมให้พี่เลือกก่อนไป
เอาว่า คู่คนกับคู่
เชนามาเซ
ผมแนะนำให้ยืนตรงจุดแดงทุกครั้งไม่งั้นคุณจะชิบหาย
ต้นไม้เยอะ
โอเคถ้ายืนอย่างนี้ก็อาจจะไปอย่างนี้
เออ
โอเคตอนนี้
ผมไม่กลัว
ทั้งสองคนครับยืนอยู่ที่จุดแดงแล้วกับคู่นี้มาดูกันว่าพวกเขาจะรอดไปได้หรือไม่หรือพี่ตังจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าหรือม้าตัวนี้จะตายไหม
มันจะดวลกันยังไง
โอ้ย
เออ ไป ไปเถอะ ไปเถอะ
มันพูดเยอะยังวะพี่กรรมการ
เออ
พี่
อ่ะ
เออ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
อุ้ย
หยิบของในกล่องออกมาและอยู่ตำแหน่งพื้นที่สีแดงเข้าไว้
อุ้ย
สไปเดอร์แมนเว้ย
<laughs> เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับจะทำอะไรก็ได้เรื่องของคุณไม่เกี่ยวผม
สบายครับผมบอกเลยว่าผม easy มากผมพร้อมฆ่าเขาในอีกไม่นาน
เอาล่ะตอนนี้เริ่มขุดดินกันแล้วเป็นพวกตัวตุ่นอะไรเงี้ย
จริงครับ
พี่ตางครับเริ่มขุดแล้วเลขมือโอ้โหไวไวไว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไว ไปคนละทิศละทางเลยครับ
ไวครับขุดไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละเพื่อน ตรงไปเรื่อยเพื่อน
ไปแล้วครับตอนนี้
อีกร้อยเมตรเพื่อน อีกร้อยเมตรเพื่อน
โอ้โหร้อยเมตรเลยเหรอ
วงนอกวงเพื่อน
เขาไม่รู้นะครับว่าเขาตรงไปไหนนะครับต้องเดานะครับอันนี้นะ
อีกร้อยเมตรนอกนอกวงเพื่อน
ผมจะไปต้นไม้ครับผมพูดได้
ต้องเดา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ย่าพี่
เลย
พี่ย่าดึง
ย่า
เฮ้ย
ต้นไม้
ใกล้ว่ะแต่แต่จะไปตีเขาได้ไหมอีกเรื่องนึงนะ
เฮ้ย เออ มันจะไป มันจะไปนอกวงระยะตอนเนี้ย
นี่
เออ
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาขอแค่ผมอยาก
ไปนอกวงแล้ว
เอาล่ะพี่ตังตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วยังไงครับทำแบบเซียนไมค์ครับแล้วเลยพี่มุดดินไปตีอ่ะ
ผมอยากไปฆ่าแค่นั้นเอง
เฮ้ย
เซียนไมค์ครับ
มุดไม่ตายอะพี่ มุดไม่ตายอะพี่
แล้วก็ตาย กูไม่เข้าใจ
พี่พี่ก็ล้อหลอกผมพี่
มันดีดี
แบล็คที่เก่งสุดๆของเราทำอย่างนั้นเหรอวะพี่ผมไม่เชื่อวะ
<laughs>
เอาล่ะพี่ตังตอนนี้โอ้โหเฮ้ยเดินเฮ้ยเดินห่อเหินในอากาศเฮ้ย
เฮ้ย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 พี่ย่าระวังหลังพี่ระวังหลัง
เฮ้ยๆๆ ๆ ๆ ๆ
เฮ้ย
พี่
เลงครับตอนนี้เขาเลงครับเขาดูครับว่าจะไปทางไหนนะครับ
โอเค
และพี่ย่าตอนนี้
เฮ้ย
เชียน
ตัดต้นไม้แล้วนะครับ
แม่งบอกระวังหลังกูเสียววาบเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
พี่ย่าเริ่มครับเป็นโต๊ะครับครับ น่าจะสร้างอุปกรณ์ไม้ได้แล้วตอนนี้เฮ้ยพี่พี่ตังพี่ตังก็จะถึงแล้วพี่ตังก็จะถึงแล้ว
เฮ้ย
ถึงอะไร
พี่ตังมันมีไก่สายลับอยู่กับพี่
ถึงนอกวง ถึงนอกวง
พี่ตังไก่สายลับอยู่บนหัวพี่อะพี่
ปีนไปข้างบนก่อนได้อยู่นะ
ไก่สายลับ ตามพฤติกรรมของแมลงสาบ
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมาขวางหน้ากูอีกอืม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 อยากตายนะอืมอืมอยากตายนะ
ตอนแรกจะไล่แล้วฆ่าแม่งทิ้งเลย
เฮ้ย ตังผู้ฆ่าไก่
เอาล่ะถึงไม้เรียบร้อยครับพี่ตังครับ พี่ยาตอนนี้ยังไงครับเขาคราฟ
ขุดไปปุ๊บ
เฮ้ย
ของครับตอนนี้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยครับ
ตัวเองกระเด็น
อุ้ยอุ้ยปีนต้นไม้ พี่ตังปีนต้นไม้แล้ว
หายไปกับ
เอาละตอนนี้เขา
เฮ้ยเพื่อน
ต้นไม้
กำลังขุดครับไอ้พวกสิ่งอื่นๆนะครับต้องบอกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยพวกต้นไม้จะยึดตามแรงโน้มถ่วงปกตินะแต่แรงโน้มถ่วงของพี่ย่ากับพี่ตังเนี่ยจะไม่ปกตินะครับเหมือนตอนนี้เขาเขากำลังจะตกเหวตลอดเวลานะครับนะ
พี่เดี๋ยว ไม้เยอะจัง
เฮ้ยได้เวลาไปฆ่าแล้วเว้ย
ไปไหนอ่ะพี่ย่าไปไหนอ่ะ
ได้เวลาไปฆ่าแล้วนึงนึงนึง
คุณเพชรคุณเพชร ว่าคุณเพชรรอเอาล่ะพี่ตังตอนนี้ต้องมีดินนะติดไม้ติดมือไว้ก่อนนะเพื่อที่จะแบบกันตัวเองตกลงไปนะ นี่นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหตัดไม้แบบใหม่ตอนนี้พี่อาโอ้โหโห
เปียฟูฟูไอรอน
โอ้โห
ได้เผายันเหล็กมาใช้อ่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเขาไม่รู้ตำแหน่งของพี่ตังนะครับพี่อานะครับเขามีอุปกรณ์ก็จริงครับแต่ตำแหน่งของพี่ตังอยู่ตรงไหนจะไปตามล่าถูกหรือเปล่า
แน่นอน รู้ครับรู้ครับรู้ครับ รอแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> เล็ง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 
เฮ้ย
หามุมอยู่นะ
ว่ามันรู้นะนี่ว่ามันรู้นี่
อ๋อตามรอยตามรอยอุ้ยย่าสายลับ
เห็นไหม เห็นไหมเออ
<laughs> แต่ต้องบอกว่าแรงโน้มถ่วงของเขาคนละทิศทางนะนี่คุณต้องพยายามหน่อยนะทางที่เขาไป
เฮ้ย
คุณ
อืม
ทำไมร่องรอยมัน
อาจจะต้องต่อบล็อกอย่างนี้นะ
ตายนะตายเองนะตายเองนะมาดิ
ตายเองนะไปละตายเองนะ ไปสุ่มสี่สุ่มห้าน่ะนะกับดักกับอะไรก็วางไปหมดแล้วนะ
ฮะ
ว่าอุ้ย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 
กลัวไม่จะตายเองอะดีอ่ะ
ทีเหยียบทีทีนะ
อุ้ย
เออจริงพี่
<laughs> พี่อาตอนนี้มาครับจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุปกรณ์ก็มีแบบกระจุมกระจิมนะครับแต่ก็อยากมาตีเขานะครับ <laughs> เหมือนพี่ย่าตอนนี้จะเจอทางตันซึ่งเขาจะต้องหาวิธีไปตามรอยของพี่ตัง อาจจะตามรอยมันแล้วแต่ว่าพี่ตังอาจจะมีวิธีอื่นที่ไป เลยหาไม่เจอส่วนพี่ตังตอนนี้เป็นฝ่ายตั้งรับครับไม่รู้เขาจะมาตอนไหนนะขึ้นมาสังเกตการณ์ไหมพี่ขึ้นมาสังเกตการณ์ไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
ผมจะหาหันดูเฉยๆครับผมเข้าใจไหม
ทำหอ
อ๋อ
อุ้ย
สังเกตการณ์ครับตอนนี้พี่พี่อาครับเพื่อสังเกตรอบทิศทางนะว่าพี่ตังอยู่ตรงไหนกันแน่นะ
โอเคโอเค ใช่ใช่ถ้าฐานพังนี่ฮาอยู่
<laughs> มีใครมีใครอยากทุบฐานเขาละ
<laughs>
<laughs> น่าทุบจริงๆเลยวะ
เออมันโคตรน่าทุบเลยพี่
อยู่ไหนวะ
พี่ทำตัวน่าทุบกันไปละ
ใช่พี่บล็อกเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเลยพี่
ดูดิดูดิ
เร็วๆพี่ตังผมจะอ้วกครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหคือมาสังเกตแล้วเจอกันแล้ว
อ้า
ต่างคนต่างสังเกตการณ์แล้ว
อ่าจ้องหน้าไปจ้องหน้ากันเว้ย
อ่า
พี่กระโดดพี่กระโดด
จ้องหน้ากัน
ส
ไปพี่
เว้ย
ไปเดอร์แมนเจอกัน
อากระโดดไป กระโดดดึงไป
เออ
ถึงแน่นอนพี่ไป
จ้องหน้ากันเว้ย
เฮ้ยกระโดดแล้วพี่นิดเดียวนิดเดียว
มาดิ มาดิ
<laughs> ขอตังค์เดี๋ยวก็
เฮ้ย
เฮ้ย
มีของเพิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เลยอ่ะนะอุ้ยเฮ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 ้ย
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่อาพี่อายังไงพี่
เฮ้ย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 
เอาดีๆพี่เขามาทีเดียวพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่ตั้งรับเลยเรียบร้อยนะพี่ยังไงพี่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
สงครามต่อบล็อกกวง
เฮ้ย
ยเฮ้ย
เลยหลังจากนี้เป็นสงครามต่อบล็อก
ถือว่าฉลาดถือว่าฉลาด
เอาละครับจังหวะนี้ครับพี่ตาครับเริ่มไม่เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วตอนนี้
เฮ้ย
มองกันอย่างนี้น่าจะชั่วโมงนึงอ่ะมองกันกันเลย
เอาวะ กูว่าไม่มีใครบุกใครอ่ะก็อยู่อย่างเงี้ยชั่วโมงนึงอ่ะกูดูทรงละ
เออ ใช่ใช่ใช่
เหมือนพวกปวกกำลังจะโจมตีกัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเอาเอาเอา
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เป็นฝ่ายพี่ตาครับที่โดน damage ไปโอ้โห
กูกำลังจะไปวันทีเผลอไอ้สัตว์กรรมการเอาไม่หันมาตีกูเลย
โม
ปึ๊บปึ๊บ
ขอโทษกรรมการแล้ว
เฮ้ย
เออ
ปวกตัวนี้
เฮ้ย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 
ดูดิโดนกรรมการแล
เฮ้ย้
ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้โหโดนโดนโดน
เจ็บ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 
อุ้ยอุ้ย
เหี้ยเกือบ
เจ็บเจ็บจังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้
<laughs> ไม่มีอาหารด้วยจังหวะนี้แต่พี่ตังมีไก่ดิบพี่ตังกินไก่ดิบพี่
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
<laughs>
เอาตีตีทิ้งตีทิ้งตีทิ้ง
อืมอืมอืม
จังหวะนี้แหละไอ้เขาเจ็บแล้ว
เอาเวลา
เฮ้ย ยังไงครับ
โอ้ว่ะ
ศึกแรงโน้มถ่วงในวันนี้ใครจะชนะไปใครจะเป็นผู้พิชิตแรงโน้มถ่วง
ทำไมคู่นี้มันมันจังวะ
เฮ้ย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 
ใครจะเป็นผู้พิชิตแรงโน้มถ่วงตัวจริงเอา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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ยาตายแล้วมั้งเนี่ย
โอกาสโอกาส
เฮ้ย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 
พี่อาพี่อาเข้ามาแล้วนะ
ไอ้ที่นี่ไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยไงวะย่าฮะ
แถบ
ดาบมึงอะ
แถบขยับไม่ได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหพี่ตังพี่ตังโอ้โหเรียบร้อยครับ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> พลาดต่อบล็อกใช่ไหมล่ะ
พริกไอ้เหี้ยทำไมไม่กินวะล่ะ
อ่า เออ
และพี่อาครับเป็นผู้ชนะไปรอบนี้ครับ ได้รับเลยหนึ่งคะแนน
อุ้ย
นี่เอาไปเลยหนึ่งคะแนน้
เย
เอ
อ่ะสรุปนะครับก็คือรอบแรกพี่ไอชนะนะครับหนึ่งคะแนนรอบนี้พี่อาหนึ่งคะแนนนะครับไปดูต่อใน challenge ต่อไปและรอบนี้ครับเราอยู่กันในถ้ำแห่งหนึ่งถ้าพร้อมแล้วผมอยากให้ทุกคนนั้นไปเปิดกล่อง เลือกทีละคนแล้วกัน
นี่
อ่าโอเค พอเลือกกล่องที่คุณต้องการแล้วให้เปิดและเก็บของทุกอย่าง ยกเว้นอย่างสุดท้ายก็คือสมอแรงโน้มถ่วงให้คุณหยิบอย่างสุดท้ายอย่าเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งหยิบนะเอาอย่างอื่นทุกอย่างก่อนให้เสร็จก่อนอ่า
เราบอกเหมือนกันไหม เรียบร้อย
โอเค
อย่างอื่นทุกอย่างให้เสร็จก่อนค่อยหยิบสมอทีหลังของที่คุณได้ต่อไปนี้คืออุปกรณ์ป้องกันตัวและก็อาวุธพร้อมกับที่ขุดและถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์ครบมือผมอยากให้คุณนั้นไปหาเพชรในถ้ำแห่งนี้ใครเจอก่อนจะถือว่าชนะไปถ้าพร้อมแล้วจับเวลายี่สิบนาทีหยิบสมอแรงโน้มถ่วงใส่ตัวครับ
ง่าย
และไปขุดเพชรมาให้ได้
โอ้ my god
นะ
อุ้ย
<laughs> อุ้ยพี่พี่ตังไปแล้วพี่ตังไปแล้วพี่ตังไปแล้วพี่พี่ไอไปไหนพี่คณะมันขึ้นพี่คณะมันขึ้นพี่
โอ้ย
อ้าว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 
โอ้ย
<laughs> ลงลงทางนี้พี่ลงทางนี้ลงทางนี้เออลงไปลงไป <laughs> แบ็คแบ็คไปไหนแบ็ค
มันลงไม่ได้
<laughs> มึงก็ขุดหาบล็อกขุดหาบล็อกหาบล็อกเพื่อต่อลงไปขุดหาบล็อกเพื่อต่อลงไปเออ
มันลงไม่ได้ โอ้โห
<laughs> มีการเอาเดิมไปแบ็ค ขุดข้างๆดิมึงก็ขุดข้างๆก่อนมึงจะไปขุดล่างข้างล่างทำไมล่ะเออหาหาบล็อกก่อนหาบล็อกก่อนนะแบ็ค
โอ้โหโอ้โห ไอ้ gravity นี้จะอ้วกจริงพี่ ไอ้ gravity นี้
<laughs> เอาเรามาดูว่าใครจะได้
เฮ้ยมาตีกูเฮ้ยมาตีกูทำไม
เพชรเยอะที่สุดนะครับในรอบนี้เราจะให้คะแนนตามลำดับที่ได้นะครับ
ขัดขวางคู่ต่อสู้เว้ยเขาเรียกว่าขัดขวางเว้ย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาเรียกขัดขวางให้มึงมาเดินทับถิ่นกูอ่ะอะมึงมาเดินทับถิ่นเนี่ยทับลายกูอ่ะอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
อืมอืมอืมเออเดี๋ยวเจอเพชรนะ
เอ้ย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 กูตายกูตาย
อ้าว
เออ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 อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
เอาพี่เตียนได้เหรอ
ตีกันได้พี่โดนฆ่าเลยน้อง
เอาล่ะตอนนี้พี่อาครับ เขาได้ลงมาตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่าไม่สนใจใคร
ไม่สนใจ
นะไม่สนใจลูกใครเลย
ภารกิจเขาให้มานั่งหาเพชรมานั่งตีไร้สาระ
เออมาตีกันก็ ขอขุดดีกว่าวะนะครับ
ต้อง
ต้องบอกว่าเขาเป็น introvert โดยแท้จริงนะครับคนนี้ขุดมาคนเดียวเดียวๆเลยนะไม่มีใครมาตามทางเขาเลยด้วยเพราะว่า ได้คนละแรงโน้มถ่วงกันด้วยนะครับพี่อาถึง bedrock แล้วพี่
แน่นอน
<laughs> ขุดหาเลยพี่ให้เวลายี่สิบนาทีเท่านั้นในยี่สิบนาทีนี้ครับใครได้เพชรเยอะสุดนะครับก็จะได้ไปเลยนะครับสี่คะแนนเลยนะรองลงมาก็จะเป็นสามคะแนนรองลงมาก็จะเป็นสองคะแนนและหนึ่งคะแนนนะครับลำดับสุดท้ายโอเคพี่อาเริ่มขุดแล้วตอนนี้ส่วนพี่ไอครับตอนนี้เริ่มขุดเหมือนกันนะ
เออ มันแกนไหนวะกูไม่เคยหาเพชรด้วยดิเพื่อนรู้เปล่า
แกนไลน์พี่
เอาง่ายๆพี่ขุดลงไปให้ลึกที่สุดก่อนหลักๆเลย
ครับ
ตอนเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมีแค่ถ่านเว้ย <laughs> ถ้าไปฉายตากบ <laughs>
ที่อะไรเนี่ย
อะไรอีกอะไรอีกสองคนอะไรอีกเนี่ย <laughs> เดินทับทางกันไหมเนี่ย
เจออะไรกันอะ
จ้องหน้ากันอีกแล้วสัตว์
คุณวินครับผมเจอเพชรครับแต่ว่าผมจะไม่ขุดก่อนเพราะว่าเผื่อเพื่อนเพื่อนผมจะมาดูด้วย
เอ้ย โมละมันโมละ
คุณมาดูได้เลยครับผมจะขุดอ้อมๆไว้ก่อนนะผมยังไม่เก็บก่อนนี่นี่ครับนี่นะเพชรนะใส่สี่ก้อนห้าก้อนนะตรงนี้นะบล็อกใหญ่เลย ครับ
ไปไม่ขุดเองไปไปไป
อะไร
เป็นอะไรกันนะสองคนนั้นอะ
อะไรมึง
ไปมึงไปที่
เออ
มึงอะไร
อื่นดิมึงจะตามกูเพื่อ
เป็นอะไรกัน
ไอ้ตามึงลายกูเนี่ยมึงมาลายกูเนี่ย
โหแล้วตอนนี้พี่อาบเจอเพชรแล้วนะครับขุดลงไปลึกที่สุดก็พอพี่ง่ายๆเลย
ก็เจออะไรอะแร่ม่วง
ตอนเนี้ยกูไม่รู้ว่ามันคือโอ้แร่ม่วงคืออะไร
ก็ ขออนุญาตขุดนะครับขออนุญาตขุดนะ
อเมทิส
โอ้โหทั้งหมดประมาณสี่
มึงดู
อ๋อ
เมตรครับ
โอ้ยฉ่ำๆเนาะ
พี่ไออยู่ไหนวะเนี่ย พี่
เฮ้ยตกใจใครวะ
พี่อยู่ไหนก่อนผมมองไม่เห็น
อ๋อนี่ไงน้องพี่อยู่นี่
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
พี่กำลังลุมดิ่งปีศาจนะตอนเนี้ย
แล้วแม่งเข้าเข้ามาแบบบล็อกเดียวเลยอ่ะ <laughs> กูก็ว่ากูอยู่ไหนใช่
เจอเพชรอีกสามเม็ดครับ
โอ้ยเฮียมันเอามันเอา
เฮ้ย
โอ้ย
หนึ่งไปแล้วว่างั้นอ่ะ
กำลังขุดนะกำลังขุดนะ
เฮ้ยแม่แม่เราก็มีที่สองไงเราไม่มีที่สองเราก็ได้แต้มไงโอ้โหตอนนี้พี่อ่ะโอ้โห ได้อีกแล้วครับอีกเซตหนึ่งครับ
อุ้ย
นั่นแต่สี่ห้าเมตรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย creeper อุ้ยเชี่ยกูตายสัตว์เอ้ย
ไม่เจอแล้วครับขุดมาจนจะแบบจะสร้างบ้านได้ละ
แบ็คอยู่ไหนวะตอนนี้ เหลือเวลาตอนนี้สิบนาทีครับผ่านไปแล้วสิบนาทีนะ
โอ้โหเป็นล้านตัวเลย
ต้องเจอแล้วแหละต้องเจอแล้วแหละต้องเจอแล้วแหละเฮ้ย
ล้านตัว เจอแล้วไงได้ไง skeleton เนี่ย
เอาล่ะตอนนี้หู ผมบอกเลยไม่มีใครทำแบบเขานะครับในการขุดเพชรนะจะมากลับหัวขุดอย่างนี้นะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ไม่มีใครเขาเล่นกันครับแบบเนี้ย
พี่ใบให้ละกันพี่ใบให้ละกันแบ็คขุดตรงไปจะมีหิน
โอ้
โอ้โหสุดยอดอะ
ไม่ได้ช่วยเลยเลย
ร้อนเลยตอนนี้ร้อนเลยเฮ้ยแต่ไม่แน่นะแบ็คเดินหาเอาก็ได้นะตรงเนี้ยเออ
เจอได้เยอะเลยว่ะพี่
มันอาจจะอยู่ตามผนังอย่างนี้นะ
เดินยังไง เดินยังไงพี่
<laughs> นั่นแหละมันประเด็นจะเดินยังไง
ออกจากถ้ำแล้วเว้ยเจอ
อ้าวนึกว่าเจอ
เจอแผ่นดินแล้วเว้ยกูมากันยังไงวะ
ขุดขุด ขุดไปขุดมา ขุดไปขุดมา
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ เองลงมาหมาพี่ดิ
ไป กูงงเลยกู
พี่ต้องลงพี่ขึ้นทำไมผมเตือนพี่ไปแล้ว ชีวิตไอ้เหี้ย ตอนนี้อัปเดตหน่อยพี่ยากกี่เมตรพี่
สิบเมตรครับ
มาดูว่าพี่ตังจะเจอหรือเปล่านะตอนนี้ตำแหน่งความลึกนะโอ้โหเห็นนะแบ็คด้วยว่ะ คนหนึ่งกำลังกลับหัวคนหนึ่งกำลังเอียงข้างนะต้องบอกว่าพี่ตังนี่ก็ได้แรงโน้มถ่วงที่ไม่ได้ยากมากนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แบบเอียงข้างนะแบบเอียงข้างนะก็ก็สามารถเดินได้แต่ของแบ็คเนี่ยต้องมีบล็อกเยอะหน่อยนะแล้วก็ถ้าเจออะไรก็ต้องไต่ไปแบบบนฝ้าเพดานแทนนะครับ
เฮ้ย
ผมจะเอาเป็ดให้ครับผมมีลูกมีหลานมีคนต้องดูแลอยู่ จีเอ้ยเชื่อ
<laughs> อะไรเยอะ
ที่ว่าพิษมาจากไหน
<laughs> ส่วนพี่ไอตอนนี้เขานะครับกำลังที่จะขุดนะครับไปตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของเพชรนะซึ่งผมว่าน่าจะใช่แหละ
จากใจคนใช้เอ็กซเรย์
<laughs> พี่ไอพี่ไอ
อะไรอะไรน้อง
<laughs> ผมเหนื่อยที่จะบอกพี่แล้วว่า
อะไร
ข้างหลังพี่ลงไปลงไปอันนี้มันข้างพี่
<laughs> ไปเจอลาพีแล้วพี่
เฮ้ยเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณแบ็คเป็นสัญญาณ
จริง
ผมเจอทุกอย่างยกเว้น diamond อ่ะ
พี่ตังตอนนี้ยังสำรวจต่อไปครับยังไม่เจอครับเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีครับยังมีเวลาครับ
เพื่อนทองเอาไปเผามันเป็นเพชรนะเว้ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่มันออกกู
<laughs> Silverfish พี่ มันจะเจาะพี่พี่ พี่มันมาเรื่อยๆเลยพี่
จริงป่ะนี่เหี้ยมาเลยจริงว่ะ
ใช่มันมาเรื่อยๆพี่
แมงงอดแมงงอด
<laughs>
แมงงอดตัด
แมงกีนูนพี่
พี่ขวานไม่มีพี่พี่ขวานขวานพี่
เอได้เลย ลืมลืม
<laughs> เอาล่ะตอนนี้แบ็คใช้เทคนิค
อุ๊ย
การขุดแบบ คลาสสิกนั่นก็คือก้างปลาครับบอกเลยว่านี่คือการหาเพชรแบบดั้งเดิมผู้เล่นเซียนมาครับเท่านั้นครับที่จะ
เดี๋ยวนี้
รู้จักวิธีนี้และเทคนิคลับขั้นสุดยอดนี้นะครับ
แต่ก็ไม่เคยเจอ
ไม่เหรอวะ
<laughs> แต่เขานะครับกลับใช้มือเปล่านะครับ
อุ๊ยเจคิปเปอร์ อุ๊ย
สังหารศัตรูในตอน พี วี พี นะครับผมก็ไม่เข้าใจ
พี่เขามาผมพี่
ราชาไมค์คราฟแห่งกำแพงเพชร
เอาล่ะมาดูว่าแบ็คจะเจอหรือเปล่านะกับเทคนิคนี้นะแต่มีโอกาสเจอสูงนะถ้าทำแบบนี้นะ
เจอไหมล่ะ
แล้วเจอไหมล่ะ
จริงแบง
ยัง
อืมแล้วเจอยังอ่ะ
ยัง ไม่ตายว่ะวันนี้พี่ตังกู <laughs> วันนี้พี่ตังกูไม่ตายว่ะ
เออไม่ตายจริงพี่
กูเมาอ่ะ
<laughs> ตอนนี้พี่ตังก็ยังไม่เจอเพชรนะครับผมไม่รู้ว่าพี่ย่าเขาไปเจอได้ยังไงเว้ยผมไม่รู้เว้ยเขาไปเจอได้ยังไงวะคนเนี้ยเอาล่ะมาดูว่าพี่ตังจะเจอหรือเปล่าครับกับการขุดสุ่มๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับเป็นเทคนิคเหมือนกันครับอันนี้เป็นเทคนิคของ
แถวนี้ก็มีสิทธิ์เจอนะพี่
จริงน้อง
ผู้เล่นมาครับที่เป็นวัยรุ่นยุคนี้นะครับ
พอมาเจอพี่ไอ้ปั๊บกูจะอ้วกเลยเนี่ยทำให้กูเหมือนรู้ทิศขึ้นมา ว่ากูอยู่ยังไงเนี่ย ไม่แกเดินแกขุดอะไรอย่างนั้นเอาเข้าไปวะนะแล้วกูต้องใช้ชีวิตยังไงต่อเนี่ย
มึงก็ไม่ต้องตามกูไงย่ามึงจะตามกูทำไมวะเฮ้ย
ที่เข้าไปในรูนั้นยังไงเมื่อกี้
ก็กูกูมาตามทิศกูมึงคนละทิศกับกูไง
นี่มันเข้าไปในเนี้ยนะ
พี่พาพาเขาขุดลงไปหน่อยพี่พี่พาเขาขุดลงไปหน่อยเอ้ยนี่นี่
ต่างคน พี่ต่างคนต่างไป
ไม่ต้องไปย่าเดี๋ยวมึงเนี่ยอุ้ย
มันลึกมันลึกเกินแล้วมันลึกเกินแล้วเนี่ยพี่มันเกินแล้วไปเลย
ย่ามึงมาไหมไอ้ไอ้ย่ามึงให้เพชรอื่นบ้างย่าไปที่อื่นไป
เฮ้ย เจอทองเว้ยทองเว้ย
โอเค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 
เหี้ยไป
แบ็คมัน bedrock เลยนะบีใช่ไหม
หมี
บีนะบีนะ ยืนยันครับยืนยันจากเซียน Minecraft ที่ใช้มือต่อยคนไม่ตายมา
สิบห้าไม่มีก็ พี่
ไม่ประเด็นคือไม่ตายด้วยนะครับประเด็นนะตายเองด้วยนะครับโอ้โหผมไม่ชอบเขาจริงๆนะครับ
ให้ประชาเดียว ครับครับผมครับผมครับ
ในคลิปนี้
ครับพี่ครับ
<laughs> และตอนนี้หมดเวลาครับพี่ย่านะครับจะเป็นอันดับหนึ่งที่โดนล็อกมงไปเรียบร้อยนะครับแต่
สิบเมตร
สองสามนะครับจะต้อง หาเพชรให้เจอและหลังจากนี้ครับใครที่เจอก่อนครับจะนับเป็นที่สองนะครับและสาม สี่ตามลำดับนะครับ
เออ
<laughs> พี่ตังไม่ไหวก็บอกเลย
ไอ้แบ็คแม่งค่อยหัวคุณเหมืองนะ
กูเจอเบลล็อกแล้วเว้ย
เท่วะเท่วะเท่จัดเลยพี่
ราชาไหมครับ
เข้าใจไหมครับถูกกันแกล้ง
ที่โดน ที่ใช้มือเปล่าตี
โอ้โหไปดูดิ
ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ว่ารถเลื่อนลงหัวตายก่อนเจอเจอไป
โอ้โหบอกเลยว่าแบ็คทำวิธีนี้มาเยอะแล้วนะ
ใช่พี่ตั้งแต่วางข้างบนแล้วอ่ะ
แต่ ทำมาเยอะมากนะแต่รอบๆมันดูมืดๆนะวินเนาะ
เออเอาล่ะตอนนี้คนที่เหลืออยู่นะครับในเหมืองก็ต้องสู้ต่อไปครับไปชิงที่สองที่สามกันและลำดับสุดท้าย
อาจจะได้ไปเยอะ
โอ้ย
โอเคโอเค
ลาวาสัตว์เอ้ยเกือบไปแล้วไม่แดกกูหรอกนะทางอื่น
โอ้เทวฟิต
กูไปดูพี่ตังดีกว่าเงียบไปพี่ชายกู
ไอ้เหี้ย คนคุณไม่ท้อไอ้คนรอคนรอรอขำไม่ใช่
โอเค
อ้ากูเจอแล้วกูเจอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยแม็กเลย
เอ
จับภาพอยู่จับภาพอยู่ผมจับภาพอยู่
แล้ว
และพี่ตังครับตอนนี้เจอแล้วก็จะได้เป็นระดับสองไปเลยนะครับอันนี้และแบ็คกับพี่ไอซ์มาดูว่าใครจะได้อันดับสามและใครจะเป็นอันดับสุดท้ายครับเอาล่ะตอนนี้ครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยเอ
ระหว่างแบ็คกับพี่ไอซ์ครับใครจะเจอก่อนสุดยอดเซียน Minecraft แห่งยุค
โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ ไอเขาพี่ไอเขา
พี่ฆ่าคนด้วยมือเปล่า
ตอนนี้แบ็คยังใช้เทคนิคเดิมนะครับในการขูดหาเพชรแบบก้างปลาส่วนพี่ไอซ์นะไปเรื่อยๆนะไปแบบไปแบบ random นะครับบางทีก็หลงบ้างบางทีก็ต้องเปิดดู X Y Z บ้าง
ไอ้
ครับ
คุณลงไปตรงตีนเพื่อน
ไม่เอาอะลาวา
ทำไมไม่เชื่อกูวะ
ลาวา
จะให้มันชนะนะเว้ย
จะอ้วกแล้วก็ผิดตัง
ลาวา
แบ็คตอนนี้ครับมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยนะไปอย่างเดียวเลยใช้วิธีนี้จนกว่าจะเจอนะส่วนพี่ไอซ์ก็ตรงไปเรื่อยๆครับตรงแบบตรงเรื่อยๆเลยหวังว่าจะเจอซึ่งเทคนิคนี้นะพี่ตังก็ใช้แล้วก็เจอนะบอกก่อน
พี่ตังว่าหมาไปข้างหลังนะพี่
เฮ้ยจริงเหรอเพื่อน
จริงพี่พี่ตังคือขูดตรงอย่างเดียว
งั้นเปลี่ยนละขึ้น
กูใช้อะไรวะอ๋อ
ไอ้เหี้ยขุดมั่วไอ้ตังอ่ะมันก็
อุ้ย
ใช่ใช่ random พี่ random อย่าหันหลังให้กำแพงเด็ดขาดแบ็คไปต่อเรื่อย
ไม่รู้ไม่ใช่อะไร
เออเอเวอร์
ๆอย่าย่อท้อ
เอเวอร์ผมเจอเอเวอร์ผมเจอเอเวอร์ประมาณร้อยเมตรอะพี่
เหมือนกันเลยน้องไม่เจไม่ต้องเหมือนกันเลยน้อง
โอเคพี่แข่งขันไปแล้วเว้ย
โอ้โห ไม่รู้เลยว่าใครจะเจอก่อนนะครับตอนนี้แบ็คก็มีโอกาสจะเจอเหมือนกันนะส่วนพี่ไอ้นี่ก็แบบอยู่ดีอาจจะแบบขุดไปอีกบล็อกนึงเจออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็
เฮ้ย
เดาไม่ได้เลยนะว่าจะเจอหรือเปล่านะ
มีกลิ่น
มีไอ้กูบอกวิธีอะเพื่อน
มึงไม่ฟังอ่ะ
ตอนกูเจออะ
มึงไม่ฟังอ่ะ
ฟังปะล่ะ
ไม่ฟังอ่ะ
โอเคได้ได้
พอพี่ตังเจอน้ำตาไหลแล้วพี่
อืมอืม
เออ
คือพี่ต้องเริ่มร้องไห้ก่อน
คือแบ็คตอนนี้ขุดมาแบบหลายช่องมากๆเป็นร้อยอ่ะผมบอกเป็นร้อยนะไอ้ก้างปลาเนี่ยแต่แบ็คยังไม่เจอนะครับโหนี่เรียกเรียกว่าเขางัดเทคนิคแบบขั้นสุด
เฮ้ยลิขตอน ไอ้ดอก
ยอดมาใช้เลยนะ
What the shit
ไม่รอดเนี่ย
เนี่ยเคยเคยเห็นมีแม่ขุดมาอีกบล็อกหนึ่งถึงเพชรแล้วไม่เอาละ
เออ
เออ
อย่าพยายามถ้าความพยายามนั้นยังไม่ย่อท้อ
ใช่
เป็นไง
พูดอะไรอ่ะ
ทอง
เซียนไม้ค้าวกำแพงเพชรได้กล่าวไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนมึงไปทำอะไรที่นั่น
เออ
<laughs> กลับมาเดี๋ยวนี้
ใช่
เอาล่ะตอนนี้แบ็คครับขุดไปจะเจอลาวาครับยังไงเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้เอาล่ะแบ็คเลือกที่จะไปต่อแล้วอุดลาวาแล้ว
ลาพีชลาซูลี่
เขาไม่ยอมแพ้ต่ออันตรายอะไรก็แล้วแต่ที่มาขวางเขา
โอ้โห
ไม่คุยกับใครด้วยตอนเนี้ย
คุณวินครับ
และพี่ไอซ์ก็ขุดมาต่อเรื่อยๆเหมือนกันของเขาไม่รู้เป็นก้างอะไรมันเป็นงูอะ <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมานะของเขานะแต่เอ้ยแต่เทคนิคนี้ก็ดีเหมือนกันพี่เขาเรียกว่าเทคนิคแบบ modern ดิ
ใช่คลาสสิกเลย โอ้ยเจอแล้
บล็อกเทียเซเวสอ่ะ
ว
เฮ้ยพี่เฮ้ยสวยพี่
เอ้ยเจอแล้วเหรอ
เจอแล้
ยังไม่รอดใช่ไหม
ว
กลางเปล่าอ่ะ
นี่ไง
เอาล่ะ
กลางป่า
เยอะด้วยนี่
ตอนนี้พี่ไอครับเจอไปที่เราโอ้โห
พี่กลางแบบไหนวะ
ฮะนี่ก้างปลาอะไรมึงเนี่ยอะฮัลโหล
มาทูเพื่อน
ก้างปลาอะไรมึงเนี่ย
ปลาไหลก้างปลาไหลเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนเคยเห็นก้างปลาไหลไงวะเอ้ย
ส่วนพี่ไอซ์ได้อันดับสามนะครับสรุปคะแนนในรอบนี้พี่ย่าสี่คะแนนรวมจากรอบก่อนครับเขาจะได้ไปห้าคะแนนพี่ตังครับสามคะแนนพี่ไอซ์ครับสองคะแนนรวมจากรอบก่อนเป็นสามคะแนนและแบ๊คครับหนึ่งคะแนนไปดูกันต่อใน challenge สุดท้ายครับ
มันไม่ไม่เจอจริงๆเหรอวะ
<laughs> เอาล่ะและรอบนี้ครับผมนั้นอยากให้ทุกคนเลือกหนึ่งกล่อง
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
พี่เป๊ป
พี่ให้สิทธิ์แบงค์เลือกก่อนเลยน้อง
เอาเลยพี่ ไม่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 ครับพี่ไม่ไม่เอาเลยครับพี่
เอาโอเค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 
แต่ว่าพวกพี่เลือกให้ผมละกัน
แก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 
โอเค
โอเคโอเค
อ่าไปนะ
แบ็คก็ได้กล่องนั้นไปเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วผมแนะนำว่าให้คุณเตรียมตัวรับมือให้ดีนะไม่มีขึ้นข้างบนไม่มีขึ้นข้างบนแน่นอน
โอเคโอเคโอเคแล้วถ้าออกซ้ายออกขวาเนี่ย
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วหยิบได้เลยครับ พี่ย่า
กูต้อง กูต้องอะไรของหีบเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
พี่ตัง
กูควรจะอะไรของหีบวะ
แบ็ค แบ็ค
<laughs> ราชาไม่ครับ
อีบ้าเอ้ย
กูไปอีกแล้วน้องใจกู
และแบล็คจะเป็นคนแรกที่ตายครับในรอบนี้
โอเคกูรอดเจอกูรอดไม่บอกแล้วให้เลือกน้องไม่บอกแล้วให้เลือกเองนะเมื่อกี้
อันนี้ไม่ให้ใหม่แล้วนะไม่ให้ใหม่แล้วนะ และกติกาก็คือห้ามนะครับต่อบล็อกขึ้นที่สูงหรือหนีจากตัวซอมบี้อะไรก็แล้วแต่ ห้ามฝังตัวเองไว้ในใต้ดิน ห้ามสร้างบ้าน ห้ามอยู่บนเรือ
เป็นไงพี่ผมผมตายก่อนที่กติกาจะมาพี่คิดยังไงอ่ะ
และอีกอย่างก็คือห้ามฆ่ากันเอง มาดูว่าใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายแต่แบ็คตอนนี้สวมมงเลขสี่ไว้แล้ว <laughs> เฮ้ยพี่พี่พี่ระวังระวังระวังอีกนะมีมีน้ำดีนะมีน้ำ
ว้า
พี่อาพี่อา
เออย่าเก็บวุ้นหน่อย
ดีดีพี่ดีดี
เกือบนะเกือบนะ
น้อง
พี่ศึกษาแรงโน้มถ่วงของพี่ก่อนตอนนี้ว่ามันไปทางไหนกันแน่เออเอา
เกือบนะ
ไหนก็ได้เพราะว่าอยู่ที่ว่าพี่อยาก
ดีๆเอาดีๆเออเออ
ต้นไม้อยู่ไหนวะไอ้ต้นไม้อยู่โคตรไกลโอ
ไปเว้ย
อาสัตว์ไต่ไปเรื่อยตอนนี้
เคอยู่ตรงนั้น
และตอนนี้พี่ตังครับได้ไก่มาแล้วโอ้โหฆ่าเองกับมือนะครับได้มาแล้วนะไก่ดิบก็ชอบกินไก่ดิบจริงคนเนี้ย เฮ้ยแล้วพี่ไอตอนนี้กำลังขุดบล็อกอยู่นะครับและพี่อาตอนนี้ เหมือนจะมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆเขาสิ่งที่ทุกคนควรจะมีควรจะเป็นอุปกรณ์นะครับเริ่มต้นนะ พวกไม้พวกขวานอะไรอย่างเงี้ยนะควรจะมีนะไม่งั้น เวลาเจอซอมบี้นี่คุณอาจจะไม่รอดแล้วตอนนี้จะกลางคืนแล้วด้วยนะครับอาหารคุณก็อาจจะต้องมีไปบ้างนะครับ
ผมต้องย้ายจุดก่อนตรงนี้ไม่ได้ซอมบี้มี
<laughs> เออว่ะแม่งเดินออกมาเจอพี่พี่ย่าเลยอะบอกเลย
ได้เวลา landing ลาก่อนทุกคนผมไปก่อนนะพี่นะ
ครับผม
ตาย
ไปด้วย
โดดจะไปหาน้ำไม่ไม่เลย
ผมจะลงน้ำพี่ผมจะย้ายจุด
เอาล่ะตอนนี้พี่ไอครับได้โต๊ะครับโอ้โห
นี่ฮะ
คนนี้แหละคนนี้แหละที่จะเป็นผู้พิชิตแรงโน้มถ่วงของผมในวันนี้
ของกินก่อน ราชาไม้ครับคนใหม่เว้ย
ไปไปพี่ ตายเลยพี่
ราชาไม้ครับคนใหม่เว้ย
พี่พี่ตายตายไปเลย
เอาไปไหนอะพี่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แบกรับไม่ได้
เราไม่ได้อย่างแรง
โอ้โหมันอยู่ไหนวะเพื่อนกูเลยมาหาดูดิ
มาดิมึงมาดิ
ก็ห้ามตีกันเพื่อนถึงมึงอยากตี
ตีไก่อยู่
ถึงอยากเมื่อจะตีกูแค่ไหนก็เถอะวะไปเลยวะออกเดินทางต่อ
เอาล่ะตอนนี้ต่างคนต่างมีอุปกรณ์แล้วนะครับแต่เขาจะรอดได้หรือเปล่าในคืนนี้
ไอ้ไก่นี่ติดมองหน้ากูจังเลยเป็นไรวะ
ทำหลุมดักมันพี่หลุมดักเอ้ยมันลงมาหลุมพี่แล้วไปละนี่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 ผมผมทำหลุมให้พี่พี่ตัง พี่ลงไปเอานะพี่ลงไปเอานะลงไปเอาเด็กลงไปเอาเด็กนี่ โหพี่ไก่พร้อมย่างลงไปเอาพี่เนี่ยหลุมที่ผมทำให้
ผมว้าร์ปก่อนผมว้าร์ปก่อนไหนขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่ตังเห็นหลุมแล้วกูกูไว้เอาดีกว่า
ดูสถานการณ์ก่อนดิ
โอ้โห
ต้องเอาพี่แอมมาขุดพี่ถ้าพี่จะกินไก่ตรงนั้น <laughs> ตอนนี้อันตรายยังอยู่ห่างตัวพวกเขาอยู่นะครับยังไม่มีตัวอะไรเข้ามานะแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกัน
เมื่อไหร่มึงจะตายไว้ไอ้ฮะ
ต้องระวังให้ดี
ตายดิ
กูไม่ตายหรอกเพื่อน กูเก่ง
รีบตายดิจะมาวะ
มึงก็ตายเลยว่ะ
กูหาอยู่เนี่ยซอมบี้
เอ้ยแต่
แดกกูทีดิ
ว่าแต่พี่ไอ้ไม่ไม่ไม่มึนไม่เมาเลยเหรอไม่รู้สึกเลยใช่ไหม
พี่เป็นราชาโลกกลับด้านน้อง
โอ้ยเอาอ่ะนี่เธอก็ต้องถามมาตัวเองแล้วนะตอนเนี้ยเออ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย้
เอ ย
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ยเจอกัน
ห้ามตีกันนะครับห้ามตีกันนะ
ไปดิ
เว้ย
ครับ
ไปไกลไปไกลไปไกล
ใครเริ่มก่อนฟาวนะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเป็นตัวอะไรมาหามึงไม่รู้เพื่อน เห็นหรือเปล่าเพื่อน
เอาวะ
เอามึงตีกูดิเอามึงตีกูดิมึงตีกูดิ
ไอ้ตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงตีกูดิเอามึงตีกูดิเพื่อนเห็นป่ะเพื่อน skeleton มาเพื่อนเพื่อนเพื่อน skeleton เพื่อนเพื่อนไปเพื่อน
ให้ให้มึงตายให้มึงตายไหน
บ่ายเฮียอะไรมันอยู่มันอยู่กับมึงอ่ะมันอยู่กับมึงอ่ะ
ให้ตายอะไรเขาอยู่มันอยู่ใกล้พี่
มันอยู่หน้ามึงไอ้ skeleton อ่ะ
พี่ไม่ไก่นะพี่
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ใจดีจังวะพี่บอกให้ศัตรูรู้ด้วยว่าโอ้โหพี่ผมใจดีจริงๆสมแล้วที่เป็นราชาโลก
ระวังนะไก่จิกนะ
ใจอยู่
กลับด้าน
สำหรับเองอาจจะมองว่าเป็นศัตรูเว้ยแต่สำหรับพี่
แล้ว
เออ
ไอในสายตาไม่ใช่
โอ้โหเอาวะ
ใช่เขาเป็นคู่รัก
เอาล่ะตอนนี้คือพวกเขานะกำลังนอนสบายใจอย่างชิวๆนะครับทั้งคู่นะครับ เอาพี่ตัง <laughs> พี่ตังพี่ตังเอาแล้วเกิดเหตุชุลมุนขึ้นแล้วตอนนี้ เอาพี่ตังพี่ตัง
ว้า
เฮ้ย
อย่าให้แม่งยิงกูล่วงเลย
แม่งยิงกูทำ
ไม่ได้ยิง กูว่าขุดหลุมที่พื้นมึง ไม่ได้ยิง
อ๋อมึงคุณรู้เหรอไอ้สัส
เออ เกิดไปทางเดินไงก็เลยขุดไปก่อนไงยังไงมึงมาแน่เว้ย skeleton มึงอ่ะ
เอาละครับสรุปแล้วนะครับพี่ไอนะครับเป็นผู้อยู่รอบคนสุดท้ายในรอบนี้และสรุปคะแนนนะครับพี่อาร์นะครับได้ไปเจ็ดคะแนนพี่ตังได้ไปหกคะแนนพี่ไอครับ
ยี่ creeper เอ้
เฮ้ยเอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ย
เจ็ดคะแนนเหมือนกัน
เออ
ส่วนแบงค์นะครับสองคะแนนครับโอ้โหราชามาคาบของเรานะครับ
ผมก็ไม่รู้
อืมเขาเรียกว่าให้
ราชามาฮาร์ฟนะครับ
ให้เป็นบันไดให้เด็กๆได้เติบโตเว้ย
เออว่ะเขาส่งต่อให้รุ่นต่อไปเว้ยจริง
ใช่พี่ส่งต่อถึงจะไวไปหน่อยก็ตาม
คนที่ได้คะแนนเท่ากันมีสองคนก็คือพี่ย่ากับพี่ไอซ์นะครับจะได้ไปเลยคนละห้าร้อยบาทนะไปหารกัน
อุ
ใครที่ชอ้บลืมไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ย